ชื่อเดิมของจังหวัดแพร่คือ เมืองพลนครหรือเวียงโกสัย เมืองพลนคร ปรากฏในตำนานเมืองเหนือ ที่มาของชื่อ เมืองพลนคร เป็นชื่อเก่าแก่ที่สุดที่พบในตำนานเมืองเหนือ ปรากฏในพงศาวดารเมืองเมืองยางเชียงแสนในสมัยที่ขอมมีอำนาจ ตำแหน่งที่ตั้งของพลนครตามตำนาน คือที่เดียวกับเมืองแพร่ในปัจจุบัน ภายหลังจึงเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเช่นเวียงโกสัย โดยชื่อ เวียงโกสัย มีที่มาจาก ดอยโกสิยทชคบรรพตหมายถึง ดอยแห่งผ้าแพร ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับศรัทธาในพระธาตุช่อแฮ ที่มาของชื่อ แพร หรือ แพร่ เป็นชื่อที่คนไทยในอาณาจักรสุโขทัยและอยุธยาใช้เรียก มาจากคำว่า แพร่ หมายความว่า กระจายออกไป จึงได้เป็นจังหวัดแพร่ ให้เรารู้จักในปัจจุบันนี้ ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณ